คดีนะครับบุหรี่ไฟฟ้ามูลค่ากว่า100 ล้านบาทในพื้นที่ของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง นะครับมันเป็นเรื่องของพนักงานสอบสวน ของชุดทำคดีแตงโมนะที่มีการ ทำหลักฐานเท็จไปยื่นต่อศาลจังหวัดนนทบุรี นะครับและเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็จะมีการแถลงของ DSI เกี่ยวเรื่องของคดีแตงโมซึ่ง มันมีหลายเรื่องที่ต้องไปคุยกับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับวันนี้ผมมาที่กระทรวงยุติธรรมเพื่อมา นำหนังสือร้องเรียนจากกระทรวงยุติธรรมที่มีข้าราชการของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยนะครับทำหนังสือยื่นมาที่ผมเนี่ยร้องปลัดกระทรวงยุติธรรมนะครับหลายประเด็นที่มีการถูกกล่าวหาจากข้าราชการกระทรวงยุติธรรมจำนวนมาก แม้กระทั่งข้าราชการของกรมสอบสวนคดีพิเศษที่นะครับมีการร้องจากคุณมนพนะที่เป็นผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพที่ถูกกล่าวหาว่านะครับรับเงินแล้วก็มีการนำ นักโทษชาวจีนนะครับเปิด บริการให้กับนักโทษในเรือนจำในการร่วมเพศนะครับกับพวก สาวต่างๆวันนี้ผมก็เลยมาร้องท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเพื่อมีการตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงนะครับหากพบการกระทำความผิดทั้งวินัยและอาญาก็ขอให้ท่านดำเนินการตามหน้าที่ตามเอกสาร ที่ผมจะให้ดูนะครับว่าอันนี้คือเป็นหนังสือที่ข้าราชการกระทรวงยุติธรรม นะครับได้ร้องเรามานะครับ นี่เป็นหนังสือที่ร้องโดยข้าราชการของกระทรวงยุติธรรมนะครับ
ประเด็นของ ท่านคุณมานพเนี่ยค่ะร้องในประเด็นไหน
ในเรื่องนี้มีการเกี่ยวเรื่องของการรับสินบนของคุณปลัดกระทรวงยุติธรรมซึ่งมีการกล่าวอ้างนะครับอันนี้ผมไม่ได้ยืนยันนะว่ามีการรับสินบนทุกรายเดือนนะ
จากใคร
จาก คุณมนพเองที่มีการ ข้าราชการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยได้มีการทำหนังสือร้องมาอันนี้เป็นหนังสือนะครับซึ่งจริงเขากราบเรียนนายกรัฐมนตรีด้วยกราบเรียนท่านรัฐมนตรีด้วยนะครับสำเนาเรียนนะครับสำเนาเรียน ท่านรัฐมนตรีผมก็นำมาที่ให้ท่านเพื่อ นะครับให้เห็นว่าข้าราชการกระทรวงยุติธรรมนะครับ มีการร้องมาจริง
คือยังไงก็คือเป็นหนังสือร้องเรียนบอกว่าผอ.มานพมีการจ่าย
คือคุณมานพเนี่ยเขาไปปปช.
ให้กับ
เขาบอกว่าเขามีการจ่ายสวยให้กับข้าราชการระดับสูงของกระทรวงยุติธรรม เนาะแล้วก็ เขาถูกกลั่นแกล้ง นะครับเพื่อยกย้ายเขาออกจาก เรือนจำพิเศษกรุงเทพ ดังนั้นเนี่ยเพื่อให้เกิดความโปร่งใสชัดเจนตรวจสอบได้แล้วก็มีข้าราชการกระทรวงยุติธรรมนะครับทำหนังสือมาที่ผมเนี่ยนะครับ4ฉบับเนี่ยนะผมก็นำมาเรียนต่อท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมให้ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงว่าท่านปลัดเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการที่ถูกกล่าวหาไหมอย่างเช่นเรื่องที่หนึ่งนะครับ ตั้งแต่ปลัดกระทรวงยุติธรรมได้รับตำแหน่ง ได้เดินทางไปราชการต่างประเทศบ่อยครั้ง เป็นการเดินทางโดยใช้งบประมาณของทางราชการ นะครับ นะ ว่ามีความเหมาะสมสมเหตุสมผลในการเดินทางไปต่างประเทศหรือไม่ นะครับ การแต่งตั้งข้าราชการกระทรวงยุติธรรม ไม่เป็นอย่างโปร่งใสนะครับ มีพฤติการในการรับสวยจากผู้ใต้บังคับบัญชาเช่นนายมานพชมชื่น นะครับที่มีความสนิทสนมกับปลัดกระทรวงยุติธรรม ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน นะครับ ซึ่งอาจจะสอนในการทุจริตในเรือนจำก็ได้นะครับ แล้วก็ มาทำงานก็ เรียกง่ายว่ามาทำงานเพียงแค่ไม่เกิน3 ชั่วโมงแล้วก็กลับบ้าน อันนี้คือข้อกล่าวหาของข้าราชการกระทรวงยุติธรรมนะครับวันนี้ผมก็เลยมาร้องต่อท่าน รัฐมนตรีซึ่งท่านรัฐมนตรีก็มอบหมายให้ท่านสุรไกรมารับหนังสือนะครับ
ไอ้ที่บอกว่า3 ชั่วโมงคือ3 ชั่วโมงต่อวันหรือว่าไง
ต่อวันครับ
ทุกวันเนี่ย
เป็นทุกวันนะครับ เท่าที่ผมทราบนะเพราะว่ามาช่วงบ่ายแล้วก็4 โมงกลับ มาบ่าย 2เงี้ย4 โมงกลับลักษณะจะเป็นอย่างนั้น
พี่อาจคะขออนุญาตย้อนกลับไปถึงเรื่องของพี่นัทนะคะอันนี้ขอเรียนด้วยความเคารพเลย คือพี่อาจมีความสัมพันธ์ยังไงกับทางพี่นัททำไมพี่นัทถึงได้เลือกที่จะเล่าเรื่องส่วนตัวขนาดนั้นให้กับทางพี่อาจคะ
เหตุเกิดจาก ไปชี้แจงที่กรรมาธิการความมั่นคง แล้วก็มีการจัดรายการกลางคืนตี 2ซึ่งผมก็ได้ดู แล้วผมก็ถามน้องนัทว่าไอ้แชทไลน์ทั้งหมดเนี่ยได้มาจากใคร น้องนัทบอกว่าพี่พุทธเป็นคนจัดการ เนาะแล้วเราก็ถามว่าแล้วรู้ยังว่าอันนั้นเป็นชื่อพี่ใช่ไหมเขาบอกใช่เป็นชื่อผม ผมก็เลยถามต่อว่าแล้วยังไงต่อเขาบอกไปต่อไม่ได้เพราะว่าพี่ไตรรงค์บอกว่ามันไม่เคยมีการเรียกเงิน นะ น้องนัทก็เลยขอโทษว่ามันไม่สามารถที่จะไปต่อนะครับผมเองผมมีบันทึกเสียงไว้อยู่แต่ผมไม่อยากเปิดเพราะถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัว เนาะ
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดสมมติว่าทางพี่พุทธเขาเกิดจะบอกว่า ถ้าเกิดสมมติว่าวันหนึ่งถ้าเกิดสมมติว่าพี่มีการแจ้งความพี่เขาไม่กลัวว่าพี่พุทธเขาจะตอบกลับพี่เหรอคะเพราะว่าตัวของพี่พุทธกับพี่นายเองเนี่ยคือเขาก็เป็น
ก็ผมถามว่าเขาว่ารู้จักนัทดีนัทเป็นลูกน้องเขาแล้วเขาศพน้องเขามาทำคอนเทนต์อย่างนี้มันถูกต้องเหรอ ผมไม่ได้แจ้งความเขานะ เพราะพนักงานสอบสวนบกพร่องไง ถ้าลองพนักงานสอบสวนกั้นบริเวณดิ อายัดที่เกิดเหตุดิ บ่าย 3นี้ผมแจ้งความแน่นอนทั้งแก๊งอ่ะ ทั้งหมอหมูทั้ง พุทธพิวันทั้งหมดแหละที่เอา วัตถุ พยานหลักฐานสำคัญในคดี ออกไปทดสอบเองถามว่าคุณหมอหมูมีหน้าที่เหรอ มีหน้าที่อะไรครับเป็นเจ้าหน้าที่ในคดีไหม ถามว่า116 1669เป็น ของพม.เหรอ เป็นของตำรวจคุณเอาเรื่องของตำรวจที่เขากำลังทำคดีอยู่ มาเล่าสู่กันฟังอย่างสนุกสนานเพื่อเรียกเรตติ้งให้คุณเองคุณเอาเรื่องส่วนตัวของเขาพ่อแม่เขารับได้ไหม ถามว่าพ่อแม่เขารับได้ไหม วันนี้พ่อแม่เขาเนี่ยได้คุยเนี่ยนะครับ กับหลายฝ่ายนะครับยอมรับว่าลูกของเขาเนี่ยเสียชีวิตเพราะอะไร ตั้งแต่แรกแล้วนะครับไม่ใช่คุณเอามาทำคอนเทนต์ ถูกไหม คุณจะทำคอนเทนต์กับคนอื่นทำไปดิ แต่นี่ลูกน้องคุณเองคุณยังมาทำคอนเทนต์เลย มันเหมาะสมไหมผมถามหน่อย ผมไม่ได้สนใจพุทธวิวันเลยเพราะว่า สื่อมวลชนก็ต้องถูกตรวจสอบได้ สื่อมวลชนไม่ใช่เทวดา นะครับพุทธอภิวันไม่ใช่เทวดาในวงการสื่อคุณหนุ่มกรรชัยเขายังไม่เคยทำแบบนี้เลย เขาเป็นเบอร์หนึ่งของเมืองไทยนะคุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยถือว่าเป็นผู้ ที่ทำหน้าที่สื่อมวลชนได้อย่างยอดเยี่ยมนะ แต่คุณพุทธอภิวันเนี่ยเคยออกมาขอโทษไหมคดีครูจอมทรัพย์ผมเป็นผู้เสียหายนะในคดีครูจอมทรัพย์ คดีลุงพลผมก็เป็นคนทำคดี นะ ผมถามว่าคุณเคยขอโทษไหมไอ้แชทไลน์เนี่ยเมื่อเป็นความจริงคุณเคยขอโทษผมไหม ว่ามันไม่จริง ได้ลงผิวพรรณ พูดแล้วว่าไม่จริง ผมไม่เคยไปเรียกเงินตำรวจ แต่คุณเอามาเล่นเกมตีสองเนี่ย ถามว่าคุณบังคับนัดให้มาพูดใช่ใช่ใช่เนี่ย เด็กมันรู้สึกยังไง เขารู้จักผมตั้งแต่ทำคดีมา หลายคดีนะไม่ใช่เพิ่งรู้จักผมรู้จักผมมามากกว่า3 ปี น้องเขาเป็นคนดี น้องเขาเป็นสุภาพบุรุษนะครับแล้วเขาเป็นคนที่ตรงไปตรงมา เขายังขอโทษผมด้วยซ้ำไป เขาบอกว่าเขารู้ว่าไม่แฟร์ต่อผม พุทธวิวันกล้าพูดแบบนี้ไหมกล้าพูดแบบน้องนัทไหม เอาผมไปล่อซะ บนปี้หมด สุดท้ายไปต่อไม่ได้ แล้วมึงก็มาเล่นเกมอย่างนี้เหรอผมถามหน่อย นี่เหรอ หน้าที่สื่อมวลชน คุณยาวแต่เรตติ้งคุณยาวแต่เขียนข่าวเอามัน คุณเข้าใจความรู้สึกของผมด้วยผมมีลูกสาวนะครับ พุทธมีลูกสาวไหม ถ้าผมพูดบ้างว่าวันนี้นายพุทธเนี่ย น่าจะเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ยเอาสารไซยาไนด์ไปเหมือนที่คุณกล่าวหานายกอไก่ ในแชทไลน์มีไหมนะว่านายกิติเป็นคนเอาไซยาไนด์มาให้น้องนัทผมถามหน่อย ไม่มีเลยในแชทฟ้าในแชทนะมือถือไม่ใช่ของน้องนัทด้วย ไปดูให้ดี รู้ดีทุกเรื่องนะคุณพุทธะกับไอ้ รู้ทุกอย่าง แต่ทำไมเอามาทำคอนเทนต์นี่คือประเด็นของผม ผมรับไม่ได้ เพราะเอาชีวิตของคนตายมาเป็นเครื่องมือทำมาหากิน พูดง่ายมาหาแดกอะเรียกเรตติ้งเอาตัวเองให้ดูดีแต่ลูกของลูกน้องตัวเองเนี่ยกลับเอาเรื่องส่วนตัวมาเปิดเผย มันถามว่าอย่างนี้มันสื่อมวลชนเหรอ มันเป็นความดีอ่ะมันเป็นเรื่องของถูกต้องนะในสังคมของสื่อมวลชน นะผมถามว่ากี่เรื่องแล้วได้ผมพูดดีกว่าพุทธพิวันนะ
ขออนุญาตนะครับ
เดี๋ยวลุงก่อนแป๊บนึงไม่เดี๋ยวลุงแป๊บนึงเดี๋ยวจัดการให้ ลุงมานั่งด้วย
เก้าอี้ค่ะเก้าอี้เลยค่ะ
ได้